หน้าบ้านสวยไหมยาย ฮะ
ว่าอะไร
หน้าร้านสวยไหม
แม่สวยมากเลยจำไม่ได้
อย่านั่งตรงๆอย่าขยับมาอีกนิดนึงขยับมาอีกนิดนึงถอยหลังมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีก จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้
มันสวย
ไม่หาอะไรมันจะใช้เปล่าวะอยู่ แล้วยายแล้วผมแขกเขาถามมาใช้เปล่าวะ <laughs> อย่างนี้ต้นไม้เขียนป้ายแขวนเต็มเลยไม่ใช้เปล่าวะเลย
เวลาเริ่มนะจำไว้ เริ่มจากด้านข้างแล้ววนอ่ะโอเคเราเริ่มจากตรงนี้โทษนะครับ
ครับผมได้ครับ
เราเริ่มจากนี้ไถ ไถไถเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปอีก 2 3 9เดินไปอีกดังนั้นเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วเดินรอบเดียวจบจำไว้ คนนี้ลูกค้ากิตติมศักดิ์นะฮะ
ดูแลให้ดีนะเดี๋ยว
สวัสดีครับอาจารย์บางสวัสดีครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะยาย ห้ามป่วย รู้ว่า
โอ้ห้ามมันได้ก็ดีแล้ว
ประคองตัวอย่างดีเลย
ผัดถูห้ามแม่งแก่แก่
ไม่ถนอมไม่ค่อยมี
ผมก็ต้องจับของคนแล้ว
แล้วนี่มีเสื้อกันหนาวไหมมีไหม มีไหม
นี่แค่เสื้อแม่ชี
ไม่ใช่แล้วก็เสื้
แข็งแรงนะสมัยก่อนนะ
อกันหนาวมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ผักตกเปิดเลยนะ
ไม่เป็นไร
โอเค ฮะ
ไม่เป็นไร
อืมผักทำเองด้วยไม่ได้หาซื้อ
เต็มสิ
เอาใส่เสื้อชีก็ยาวแล้ว
เลยนะ เดี๋ยวนี้จะซื้อก็ซื้อ
ไม่ใช่เสื้อชียาวแต่มันผ้าบางไม่ใช่เหรอ
แต่มันบาง
ไม่เอาบางสิเอา
ยายเวลาถ้ามันแรง
มันกันหนาวสิ
ยายเนี่ยปุ๋ยเนี่ยนี่ผม
สารพัด
สมัยก่อนผักปลูกเองรั้วเองกินเอง
ใช่ไม่มีสารพิษเดี๋ยวนี้อะไรก็สารพิษทั้งหมด
เป็นผักต้มโอ้กิน
มันต้อง หน้าหนาวแล้วไง
100 กว่า
จ้ะ
ตัดทรงอะไรครับ
ปีอยู่
อ๋อไม่ได้ซอยสั้นๆนี่แหละคุณยาย
มาถูกไอ้หมอผูกเทียนนี่เลย
ซอยสั้นเลย
ใช่ค่ะ
เอาไป
ทรงทวิกกี้ถ้าเป็นผู้หญิง ยายก็เหมือนนิดนึง เออยายผมจำยายชื่ออะไรนะ
ชื่อละม่อม
ฮะ
ละม่อมจ้ะ
ละม่อม
ว่า
เออนานแล้วเนี่ยผมไม่ได้ถามชื่อยายยายละม่อม
ชื่อนี้ ชื่อนี้ปังมากนะยาละม่อม
ใช่ไหม
ค่ะ
ยายละม่อม
นามสกุลนาคชูศรี
อืมยายก็เหมือนไม่ได้ คนแก่เขาไม่ค่อยตัดเป็นทรงหรอกครับเอาแค่สั้นๆพอ กลางคืนมันหนาวนะยาย แต่ยายชอบใส่ถุงเท้านี่ใช่ไหม
ก็ต้องใส่ไม่ใส่เราก็
ฮะ
ไอ้ถ้าพัดลมมันเปิดแล้วก็ มันก็เย็นเท้าเดี๋ยวมันเป็นตะคริวอะไร
นั่นแหละนะใส่ถุงเท้าอะดียาย
นอน
ใส่ถุงเท้านอนดี
แต่ว่าออกมาไม่ใส่
ใส่ถุงเท้านอนดีแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นตะคริวแล้วเราก็ลำบาก
แล้ว
เดินไม่ได้แล้วลำบากมากเลยไม่มีใคร
ตอนนอนก็ใส่ถุงเท้า เสื้อกันหนาวไม่มีใช่ไหมแล้วผ้าพันคอมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ใส่ผ้าพันคอก็ดีนะตอนนอนอะพันคอไว้
ไม่มีค่ะอะไร
แล้วจะหายใจออกไหมล่ะ
ฮะ
หายใจออกไหมยาย
กลัวจะดิ้นไปดิ้นมาบีบคอ
อ๋อ
นอนนอนกลัวจะพันคอตาย
เออ ไม่ถึงไม่ตาย
แต่มันช่วยให้อุ่นนะ
ถ้าไปช่วยให้อบอุ่นแล้วเรา
ไม่มีมีไหมไม่มีเดี๋ยวผมให้ไป
ไม่มีค่ะ
เออเดี๋ยวผมให้ไป ผมมีอยู่ อย่างน้อยก็ ใส่เสื้อนอนแล้วก็ใส่ถุงเท้านอน
จ้า
ผ้าพันคอมันก็ช่วยได้ กลางคืนมันหนาวหนาวไม่ใช่เราหลับไม่รู้ตัว
จ้า มีผ้าห่มก็ห่ม พันขาพันอะไร เพราะว่ามันมีพัดลมมามันเดี๋ยวตะคริวกินแล้วเราก็ลำบาก
พัดลมมันเปิดเอาไว้ในห้องเพื่อเอาไว้ถ่ายเท
ไม่ถ่ายเทอะไรใต้มุ้ง
มีนี่ไหมล่ะ
ฮะ
ไม่มีมุ้งเหรอ
ไม่มี
อ้าว
เขาไม่ได้กางมุ้งหรอกเพราะว่าบ้านเขาเป็นตึกเดี๋ยวไปตอกตะปูเขาเดือดร้อน
อ๋อมุ้งครอบไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่ได้ไม่เอา
ทำไม
เดี๋ยวแมวมันทำขาด
แมวอีกแล้วห่วงแต่แมว
มันทำขาดแล้วเราไม่มีมันเราก็แย่ หงอยเหงา
อืม
มันก็จะมากอดมาอะไร ไม่ใช่ห่วงมันหรอกคุณ เราเก็บมาแล้วเราก็เลี้ยงต่อไปเหลือสองตัวแค่นั้น
อ๋อเหลือสองตัว
ตายไปห้าตัว
มันตายที่ไหนอ่ะ
ตายที่บ้านเลยแล้วเราก็ไปเก็บไปฝัง
แล้วทำไมมันตายอ่ะ
มันออกลูกแล้วมันก็กินนม แม่มันคนเขาก็จับแม่มันไปปล่อย
อ๋อ
แล้วก็เลยเหลือลูกเราก็เอามากินนมท้องเสีย ก็ตายวันละตัว
ยายละม่อมรักแมว
รักทั้งนั้นนะ
ยายรักผมไหมล่ะยายละม่อม
โอ้โหฉันเรียกพ่อเลย
<laughs>
จะบอกให้
ฉันเรียกพ่อเลย
จะเรียกพ่อเลยนะ พ่อฉันพี่ฉันน้องฉันหลานฉันยังทำไม่ได้อย่างคุณนะ ไม่ต้อนรับแล้วก็ยัง ทำให้ช้ำใจ
เดี๋ยวไปตลาดไหมเนี่ย ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวยายไปไหนไปตลาดป่ะ
ไป
ฮะ
กลับเลย
แล้วจะเดินกลับไปยังไง
เดินได้แค่นี้ค่อยๆเดินไป ไม่เป็นไรคุณ แค่นี้ยายก็ซึ้ง ยังพลิก
ไม่มอเตอร์ไซค์ผมไม่อยู่ด้วยไง
ไม่เป็นไรไม่ไปไม่ต้องหามาไม่ต้องไปเรียกใครเดี๋ยวค่อยๆเดินไปเหนื่อยก็หยุด เดี๋ยวก็ถึงบ้าน ไม่ไกลหรอก เราต้องอดทนต่อสู้ไปแข้งขามันจะได้เดินได้ เดี๋ยวนอนเศร้าแล้วใครจะมาช่วยเรา
เดินได้ก็เดินไปก่อนเนาะ
เดินได้แล้ว
แต่ถ้าเดินไม่ไหวก็ว่ากันอีกเรื่องนึง
ว่าไปอีกเรื่อง
เดินมานี่ไม่คิดว่าผมย้ายร้านบ้างเหรอมีแต่ต้นไม้นึกว่า
โอ้โห ฉัน
นะ
ถามเขาตลอดว่าร้านฉัน ตัดผมพ่อฉันอยู่ตรงไหนอยู่แล้วก็บอกอยู่มุมหมู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวนี้โอ้โหงามเลยเขาบอกเขาเจริญ เขาบอกนะ
ขายต้นไม้ด้วยตอนนี้
ขายต้นไม้สวย จัดต้นไม้สวยจัดบ้านสวย เราก็ดูแล้วว่าเขาเจริญเราก็ดีใจ แล้วก็เขาเปิดได้นั่นคุณปรับปรุงบ้านคุณสวย
ค่าบ้านมาอย่าง ค่าเช่าห้องมาอย่าง
ค่าเช่าบ้าน วันที่28 28บินเขาก็มาแล้ว
อะไรนะ
28บินเขาก็มาแล้ว อย่างนี้
ยายเสียค่าไฟกี่บาท
1,700
หืม
1,700
รวมไฟเหรอ
รวมไฟรวมน้ำ
ไม่เหรอ ทำไม อ๋อ ค่าไฟมันกี่บาทอ่ะ
ค่าไฟก็ ทั้งน้ำทั้งไฟอ่ะ
ค่าเช่ามันจริงๆมันเท่าไหร่
1,300
1,300น้ำไฟ400
400
จะประมาณนี้เหรอ
จากประมาณนี้ เราก็เขียงอย่างดี ใช้
หืม
ที่ก๊อกใหญ่ก็ เปิดได้น้อย
อืม
ช้าเราก็ช่าง
เดี๋ยวกั้นใหญ่
มันจะได้ไม่วิ่ง
ผมหาผ้าพันคอไม่เจอ เดี๋ยวค่อยหายไปวันหลัง หาผ้าพันคอให้ไม่เจอไม่รู้ไปไว้ตรงไหนไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ
เดี๋ยว
แบบนี้ก็ วันหลังก็ได้ไปบอกว่าที่รีบบอก
ตรงข้างในใช่นิดนะจะไม่ต้องรำคาญ ใคร จัดทรงคอมมาให้ยายเลยครับอาจารย์ น้องเนาะ โอเคยายประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนับตังค์ก่อน เสื้อมีกระเป๋ามั้ยน่ะ
มีค่ะ
อันนี้2,000 บาท เก็บไปใส่กระเป๋ารูดซิปเลย เอา รูดซิปไปเรียกใส่ซิปก่อน จ่ายค่าบ้าน ไม่มาไหว้แล้วไม่ต้องมาไหว้
โอ้ ไหว้พ่อไหว้พ่อ
ไม่ต้องมาไหว้ห้ามไหว้
เออพ่อ
ไม่ต้องมาไหว้
ว่า
ฮะ เดี๋ยวบ๊ายบายกันที่ไปแล้วบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันดิบ๊ายบายคนดูก่อน <laughs> ไปแล้วครับ
ฉันไหว้พ่อฉันค่ะ
<laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณนะฮะที่เข้ามาชมกัน